วันนี้นะคะเราจะมาทานบุฟเฟ่กันนะคะ นี่นะ I like Buffet BBQ Best Grill นะคะ นี่น่าจะนั่งรอโต๊ะกันไอ้น่ารักจัง อ่ะ แต่เพื่อนเรามาแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปนั่งข้างใน My friend inside อยู่ไหนวะ
สวัสดีจ้าสำหรับใครนะคะที่ได้ชั้น2นะคะให้ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเราทำคว่ำมาแล้วตรงตัวบันไดเนี่ยเขาจะมีแง่งเล็กๆทำให้รองเท้าเราอะสะดุดถ้าเราเดินไม่ดีนะคะระวังกันนิดนึงนะคะ
โอเค ขึ้นไปชั้น 2กัน อ่ะเขาก็จะรัดข้อมือให้นะคะ จ่ายเงินแล้วเหรอ ยัง อ๋อ นู่นโต๊ะเราอยู่นู่น เดี๋ยวเราลงไปตักของก่อนนะ เดินทีเดียวขี้เกียจเดินหลายรอบ บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะคะ
มาดูรายอาหารกันนะคะรายอาหารก็ค่อนข้างโอเคนะกุ้งหอยปูปลา มีครบนะคะแต่ว่าแนะนำว่าต้องมาเช้าๆประมาณ1 ทุ่ม คนที่เนี่ยกินเร็ว4 ทุ่มนี่คือเก็บหมดแล้วเก็บแล้วนะคะ ใครที่มาเวียดนามครั้งแรกหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปหาร้านบุฟเฟต์ทานเราจะได้ลองพวกหอยอย่างเราอย่างเงี้ย เราไม่กล้าไปกินร้านหอยตามข้างทางนะเรากลัว แล้วเราก็มาร้านบุฟเฟต์เนี่ยเราก็ลองทานอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ๋อให้เรารู้แล้วว่าเออแบบนี้อร่อยแบบนี้อร่อยทีเนี้ยพอเราไปร้านข้างทางเราก็จะกล้าสั่งแล้ว
นี่เขาชอบกุ้งเสฉวน
ร้านนี้มีบั๋นเสียวด้วยนะคะอร่อยมากเขาทำใหม่ๆเลย
ก็เป็นมาม่า
กรอบอร่อยจริง
จะเป็นสารพัดเส้น กับเครื่องจิ้มนะคะ ต้นน้ำจิ้มก็จะมี อ่ะ โห อะไรไม่รู้แต่อันนี้อร่อยดีอยู่ ถ้าใครกลัวไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่มนะคะ อันนี้ซอสบาร์บีคิว อย่างอื่นก็ปกติเป็นถั่วกับมายองเนส อ่ะของหวาน หวานเป็นกล้วยเป็นวุ้น กับผลไม้นะคะพริกเกลือหรือไม่ใช่เกลือหรือเปล่าไม่รู้ นี่เป็นอะไรอ่ะ เหมือน ถั่วเขียวต้มน้ำตาล แล้วก็มีซาลาเปา อด มีเส้น มีข้าวเกรียบ ยำเนื้อยำหมู ยำอะไรก็ไม่รู้ นี่สาหร่ายทะเลชอบมาก เขาให้จิ้มแบบนี้เหรอ ค็อกเทล แล้วก็มีของหวานตรงนี้ ของหวานนี่ เฉาก๊วย น้ำแข็ง น้ำ รู้งานแล้วเนาะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะ เพราะว่า นี่แหละ จำเป็นอะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะดิ้นเนี่ยตอนย่างอ่ะ เยอะ
เนี่ยเขาก็จะเติมให้นะคะ เขาก็เห็นกุ้งหมดเขาก็จะเติม
ตัวใหญ่นะเนี่ย
เสียบไปเลยค่ะพี่ นี่ตัวนี้ใหญ่มาก
ฮะ ไหน
เนี่ยที่เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ
มันมีไม่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
นี่ไง
เขาจะโหดร้ายนิดนึงนะ เดี๋ยวจะกินให้หมดนะคะ เวลาเรา ทำพวกนี้เราต้องกินให้หมดสงสารเขา โอเค ไป นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะกินหอยนี่นะ เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่า คือแทะยังไงมันก็ไม่ออก เขาบอกว่าต้องดูดก่อนนะคะ เนี่ยพอดูดแล้วมันจะออกมาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ หอยอันนี้นะ ก็แปลกดีอะ อะไรไม่เคยได้กินก็ ลองดู อันนี้ก็ไม่รู้หอยอะไร ถ้าเขากินได้เราก็คงกินได้แหละ
อ่ะ
อู้ใหญ่เบ้อเร่อเลยหอยนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เอาใหม่ แป้งถ่ายดิ
อร่อย โอ้ยหอยนี่อร่อยดี มีปูม้าให้กินตัวกระจึงหนึ่งนะคะ อ่ะ มีกุ้ง2ตัว ปูน้อยน่ารักนะมีเนื้อเด้อว่าไป นี่เป็นของหวานนะคะ
เอา ก็เผื่อ
อันนี้เป็นมะยมเชื่อม
จริง เออเอามาตัวหนึ่งเอาวะเอา ตัวหนึ่ง
แล้วก็อันนี้เป็นกล้วย แล้วส่วนเส้นๆเนี่ยมันเป็นถั่วเขียว ต้มกับอย่างกับสาหร่ายอ่ะ แล้วก็จะมีน้ำเชื่อมน้ำกะทินะโดยรวมแล้วก็โอเคนะให้ผ่านจ้า พนักงานเขาน่ารักเนี่ยคอยมาเติมไฟยกอันนี้ให้ตลอดเลยน่ารักมาก อร่อยไหมเธอ
อันไหนชามะนาวอ่ะ
อันนั้นแหละ
ฮะเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้ใส่น้ำแข็งมา หอยลายอร่อยไหม
โหหวานอร่อย
เอาหอยลายมาดู
มัน
อ่ะ ของเป็นไงบ้างคะ
พอดีนะ ของแบบ สดโดยเฉพาะหอยอ่ะ
เอาจริงๆนะสดกว่าโฮจิมินห์เยอะเลย
มันอาจจะตัวแบบ มันอาจจะตัวไม่ใหญ่ไม่สะใจอะไรนะแต่คือว่ามันก็ไซส์ก็กำลังน่ารักน่ารักเนี่ยหอยลายอย่างเงี้ยดูดิ เออ
คือแบบเนื้อเต็มๆอ่ะ
แล้วเวลาแบบกินมันไม่มีกลิ่นเลยเลยอ่ะแล้วก็แบบกรุบกรุบเด้งเด้งไง
จริงๆน้ำจิ้มของเขามันก็ใช้ได้นะที่เราไปกินมา แต่อันนี้ก็คือน้ำจิ้มของคนไทยที่เขาขายที่นี่
นี่ลองหอยแมงภู่ ย่าง อืม สด เยี่ยมเลยไม่มา หอยนางรมมาอีก
ขอบคุณค่ะ โห
อันนี้แบบ
อร่อยเหรอ
นึ่งไปแล้วอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋ออันนี้ที่อยู่ในจาน
อันนี้สุกแล้ว
สุกแล้วใช่ไหม วันนี้น้ำจิ้มเราแบบว่าหมดขวดเลยนะคะ
เกลี้ยงเลย
มาแล้วครับ
หอยหลอด
อันนี้
บุฟเฟ่ต์นี่คือรวมเบียร์ด้วย
รวมเบียร์ด้วย
อ่า
แต่เบียร์ต้องมาเป็น
เครื่องดื่มก็มีโค้กมีชามะนาวมีอะไร
พาวแบบนี้นะ
เอาทางเบียร์เขาก็ยกมาให้ tower นี่แหละแต่เหลือก็ไม่เป็นไรเห็นโต๊ะอื่นก็เหลือเยอะแยะ
เบียร์อะไรก็ไม่รู้เนาะ
อืมไม่รู้ไม่ใช่เกมใช่
เบียร์หมักเองเอาแก้ว ชิมสิคะ
มีใต้มีด้วย อันนี้ น่าจะ ไส้ง่อนอะไรนะมั่งก็เบียร์ธรรมดานี่แหละ เออแต่ก็หอมๆอยู่นะ
อืม
คล้ายๆลีโอว่ะ
อ่ะพี่นี่แก้วพี่นะ
จ้า
กุ้งตัวจิ๋วเธอยังจะเอามาอีกเหรอ
หมดแล้วมันเหลือแค่เนี้ย
น่าสงสาร
มันเหลือแค่นี้เนี่ย
ที่งานอ่ะเขาไปรอหอยทอดกับ
ใช่
กุ้งอยู่
ปลาหมึกอันนี้อร่อยมากนะคะอร่อย
เหมือนกับที่เขามาทำหมึกช็อตอ่ะ
เออแต่คือมันย่างแล้วมันอร่อยไง
เออ มันเค็มๆหน่อย
ก็กุ้งน้อย เอ็นดูแต่ฉันจะกินเธอให้หมดนะ
ๆ
นะคะเท่าไหร่นะคะ คนละ
ค่ะคนละ239,000ค่ะ
239,000
จะต้องทอนสอง
ตกหัวเท่าไหร่
เดี๋ยว239,000ตกหัวละนะ358 บาท
เนาะ
อืม
เอาถึง2,000 ก่อน
เออ 300กว่าบาทก็ว่าเขาแล้วเรากินที่โฮจิมินห์ก็300กว่า
2,000กับอีก
ถูกหรือแพง
ถูกแล
ก็ถูกก็ถูก้
ว มันไม่เหลือใครแล้วเพื่อนเอ้ย
ไปไหนก็โต๊ะสุดท้าย สี่
ตื่นก็คนสุดท้าย
คนนั้น
นั่งก่อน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 เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย